ตกใจหมดเลย
เย้ เดี๋ยวจะลงคลิปวินาทีนั้นให้ดูไม่จับนำอ่ะ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับวันนี้ใครอ่ะยอดแชร์ถึงเดี๋ยวปล่อยงวดหน้าเลยวันนี้จะแก้บนปู่ด้วย โอ้โหคนเป็น2,300ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับวันนี้โอ้พี่เสือเต้นสวัสดีครับ อ่ะ ก็สวัสดี อย่างเป็นทางการครับวันนี้อยู่กับผมอาจารย์น็อตตี้นะครับเจ้าของช่อง YouTube อาจารย์น็อตตี้พารวยเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยววันนี้มีทั้งช่องก๊อกก๊อกนิวช่องออนน็อตตี้แฟนเพจบ่าวทักศิษย์ออนน็อตตี้แล้วก็มาร์ทบารมีปู่168
ใจหมดเลย
เดี๋ยวจะลงคลิปวินาทีนั้นให้ดูนะครับเนาะจะลงคลิปวินาทีนั้นให้ดูก็วันนี้เลขรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16 มีนา 2568 เลขที่ออก ล่างแต่
3 2
32 เว้ยบน536เฮ้ยนะครับก็ มีคนคอมเมนต์ว่าผมจะเอาเลข3ไปดับบนล่างไม่มาหรอกไอ้น็อต เอา อีหยังอะคุ้มหัวในเด้อ3มาบนล่างครับจ้านะครับแล้วก็ตามสัญญาที่ผมบอกไว้ว่าเมื่อคืนใครดูไลฟ์สด ผมจะให้เอาคู่เนี่ย ใส่น้ำเต็มแล้วก็เอาแป้งเย็นเทลงเทใส่ผมแล้วยังไม่พอขออนุญาตเข้าแก๊งคุณแม่ไพบูลย์นะคะมาดามบูลี่ครับว่าจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงมาลำถวายปู่ นี่หาจุดนี่จนพ่อแล้วก็เสียรูปปู่ไปไหว้ศาลพี่น้องแล้วก็จะไปแก้บนที่ศาลากลางบ้านหมู่9บ้านนนสวรรค์อำเภอสมเด็จเพราะว่าผมฝันว่าผมไปบนว่าขอให้เรียกเขาเข่าเด้องวดเนี่ย32นี่แหละ37 27 39นี่แหละ ก็ต้องไปแก้บนอยู่พุ่นนะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิแก้เอาน้ำให้ทีมงานละเทใส่กวนละก็เดี๋ยวจะไปยืมวิกน้ำแม่ไปยืมชุดชั้นในน้ำเมียเสื้อเมียใส่มาล่ำให้ปู เป็นการแก้บนตามสัจจะวาจาที่ให้ไว้เพราะว่าปูน่ะท่านน่ะอยากเห็นทุกคนมีความสุขก็เลยให้ผมเนี่ยเป็นตัวแทนมอบความสุขให้ทุกคนนะครับจะเห็นว่าครั้งก่อนแล้วเทแป้งแล้วก็ไปเซเว่นปู่ท่านก็โอเคท่านอยากได้แล้วก็ท่านเราจะไปโลตัสปู่ไม่เอาเลยปู่จะให้อยู่แค่ในขอบเขตของเราไม่นี่มากแต่ว่าให้ทุกคนมีความสุขผมก็เลยหาว่า เขาสิบ่นอย่างว่าปูจังสี ถึงผมค้นพบตัวเองจนได้ไม่แม่นว่าค้นพบว่าเป็นเจ้เด้ค้นพบว่าสิ่งที่ปู่อยากให้เห็นก็คือเอ้า อาจารย์ไพบูลย์แล้วเด้งขึ้นมาพอดีมาดามบูลี่นะครับกันแดดจูอ่อนแล้วนะโอ้โฆษณาให้พร้อมเลยเนี่ย แล้วถ้ากันแดดจูอ่อนอยู่เนาะของเราน่ะผมก็เลยเปิดขึ้น อ้าวอ๋อยังที่ เลยทักไปเม่นแล้วว่าขอข้าวแกงนะคะรับข้าวแกงค่ะ บันนี้ก็เลยบอกปูว่าการสั้นน้องซี่เดี๋ยวผมจะแต่งตัวเป็นเจ้นอตตี้เนี่ย มาล่ำแก้บนนี่ยืมบิ๊กแม่กับเสือในเมียนี่มาล่ำแก้บนให้เด้อมาสำนักนี่แหละเอาแค่สำนักก่อนเด้องวดนี่งวดหน้าจังว่ากันที่ไปใส่น่ะ แล้วมื่อนี้ละแล้วผมก็บอกว่าในคลิปถามเบิ้งเอาว่าปูแล้วมากิลีบอ แต่ว่าผมสัมผัสได้ว่ามักพอมาถึงสำนักผมมาวันนี้ผมบอกทีมงานทุกคนเลยบอกว่าวันนี้ผมมีพลังไปดูต้นคลิปไปดูในช่องบ่าวทักกับช่องก๊อกก๊อกนิวได้หรือช่อง YouTube ของน้องมาร์ทได้เพราะผมบอกว่าวันนี้ผมมีพลังแล้วอายุผมเนี่ย32 ปีผมยังบอกในคลิปเลยว่างวดนี้ เราไปซื้อตัวเดียวนี่แหละก็คือ32หาลอตเตอรี่ตัวเดียวนี่แหละเพราะว่างวดนี้มันคล้ายกับงวด16 ธันวาก็คืองวดนั้นผมตามซื้อ21ผมได้29ใบงวดนั้นงวดนี้ผมก็จะตามซื้อแต่32เพราะว่ามันจะไม่ได้เยอะตัวซื้อง่ายแล้วก็ผมไม่กลับเลยนะครับ แต่งวดนี้ไม่ได้29ใบงวดนี้ผมได้แค่27ใบนะครับทำไมถึงได้แค่นี้ทุนเหลือซ้ำนี้พี่น้องมันถือมันไม่โดนมันไม่เข้ามา5งวดเนาะ อย่างที่ทราบกันดีมันไม่เข้าตั้งแต่2
เฉียดไปเฉียดมา
มกราแล้วก็ยาวมาเฉียดไปเฉียดมาแล้วบางงวดเนี่ยไม่ใกล้ก็มีงวดเมื่อกี้ไม่ใกล้เลย แล้วก็สุดท้ายงวดนี้มาเข้าเม็ดเดียว32บนนี่ออก36แต่เราให้39ถ้าใครกลับหัวดึงได้ถ้าใครรูด3นี่เด้งบนล่างแต่ว่าก็ถือว่า3เนี่ยมาบนล่าง
แม่น
ถือว่า3มาบนล่างแล้ว ทุกคนผมบอกว่าให้ซื้ออายุผมปีนี้32ทุกคนครับ ผมเกิดพ.ศ. 2536ผมก็คิดไม่ถึงเลขออก3ตัวตรงผมด้วยเนี่ย2536มันออกยังก่อน
เออ536
536อ่ะ3ตัวตรงเลยแต่ว่าผมคิดว่าถึงเขาก็สิบอกว่าอันเลขออกแล้วยังคิดได้แม่งกับเลขออกแล้วยังคิดได้คือผมอ่ะเน้นอายุผม32ใช่ไหมแต่พศเกิดผมก็คือ2536
เออ 563
3ตัวเลยพี่น้องผมก็ว่าได้ซื้อก็เสียดายอยู่แต่มื้อนี้ก็ยินดีนะครับแล้วก็จะแก้บนก็นี่แหละจะแต่งตัวเป็นมาดามน็อตคือกันและเจน็อตตี้แล้วผมโพสต์ด้วยเมื่อคืนบอกว่า เตรียมเรียกเจน็อตค่ะว่าแมนข่อยเป็นลีหลีบ่เนาะ
ย่านอยู่ คนพบอะไร ย่านอยู่ย่านอยู่
คนพบเจ้าของแล้วได้ป่ะนี่
คนพบตัวจริงแล้วว่าตัวตน
อ่ะเดี๋ยวจะปล่อยงวดหน้ายังไงฝากกดแชร์กันหน่อยครับให้คนลำบากอยู่ได้เห็นคลิปนี้หาให้เลยค่าน้ำมันสงกรานต์ เดี๋ยวนะ กินน้ำก่อนค่อยแห้งอ่ะถือไว้นะ